จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกา นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนางนวลจันทร์แย้มศรี ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์3ศาสนา และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 89 รูป ถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการ ศาล ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า พร้อมนี้ผู้นำทั้ง3ศาสนา ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ร่วมทำพิธีขอพรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา 10 นาฬิกา เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา 12 สิงหาคม 2563 รักเอยรักลูก เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อมอบเงินกองทุน เด็กเกิดใหม่อยุธยาต้องไม่อดนม ให้กับแม่ลูกอ่อนของอำเภอวังน้อย ที่มีลูกเกิดใหม่ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 จำนวน 47 ราย รายละ 1,000 บาท พร้อมถุงทานน้ำใจสภากาชาดไทย รายละ 1 ชุด พร้อมกันทั้ง 16 อำเภอ จำนวนกว่า 335 ราย รวมถึงจัดให้บริการบรรเทาทุกข์แก่ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบาง รวมถึงประกอบอาหารเลี้ยงเด็กพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำอำเภอวังน้อย จำนวน 50 คน ในพื้นที่อำเภอวังน้อย ที่ลานกีฬาที่ว่าการอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา 19 นาฬิกา เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมด้วยนางนวลจันทร์แย้มศรี ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมคณะ ให้การต้อนรับนายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี ประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 1 ล้านตัว เพื่อถวายพระราชกุศล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยมีนายมีศักดิ์ ภักดีคง อธิบดีกรมประมง เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยกรมประมงร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดพิธีภายใต้โครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 39 ล้าน 5 แสนตัว ใน 77 จังหวัด เพื่อถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ท่าชัยยุทธ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัด ประจำปี 2563 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด คณะกรรมการสมาคมแม่บ้านมหาดไทยประจำจังหวัด ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนางนวลจันทร์แย้มศรี ประธานสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดเลี้ยงอาหารพระราชทาน พร้อมมอบสิ่งของแก่ผู้สูงอายุ ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุวาสนาเวศ อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา คณะกรรมการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ คณาจารย์ นักศึกษา และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเพื่อตั้งจิตน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ ที่ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ อาคาร 100 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และวางพวงมาลา เนื่องในวันรพี ประจำปี 2563 โดยมีนายเด่นชัยศรีจุลหาส ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการประกอบพิธี พร้อมด้วยข้าราชการกระบวนการยุติธรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล และวางพวงมาลา น้อมสักการะถวายแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย เนื่องในวันรพี ประจำปี 2563 บริเวณหน้าอาคารศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ในอำเภอผักไห่ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลาดชะโด เกษตรกร และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยมีนายวรชันหลักกฎ เกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมภายในงาน ประกอบด้วย การเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด และการปลูกต้นไม้ พร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่เกษตรกร และหน่วยงานผู้สนับสนุนการจัดงาน ประจำปี 2563 ณ เทศบาลตำบลลาดชะโด อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเชิญผ้าไตรประธานของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ถวายแด่พระครูวิชัยกิจจารักษ์ เจ้าอาวาสวัดพิชัยสงคราม ตำบลกะมัง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบรอบ 85 ปี ในวันที่ 6 สิงหาคม 2563 โดยมีดร.อานัท วัชรางกูล ณ เชียงใหม่ นายกสมาคมกีฬาคนหูหนวกแห่งประเทศไทย อ่านหมายรับสั่ง พร้อมด้วยคณะศิษย์และแขกผู้มีเกียรติถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ณ พระอุโบสถ วัดพิชัยสงคราม ตำบลกะมัง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะ ให้การต้อนรับนายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการ เดินทางมาเพื่อศึกษาเรียนรู้ และเยี่ยมชมสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามโครงการพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อรักษาและดำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีนายวิทยาผิวผ่อง สมาชิกวุฒิสภา ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ ที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี แปลงนาส่วนพระองค์ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ศูนย์ศักยภาพพันธุ์ข้าวแปลงโฉนดที่ดินแปลงแรกของประเทศไทย และพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินเกาะเกิด นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้พบปะให้โอวาทแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และมอบประกาศเกียรติคุณการคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี 2563 เนื่องในโอกาส 128 ปี วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอบางปะอิน เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงแต่งตั้งพระยารัตนกุลอดุลยภักดี เป็นกำนันคนแรกที่ได้รับเลือกจากราษฎร โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ ปลัดจังหวัด นายวัชระกระแสฉัตร นายอำเภอบางปะอิน หัวหน้าส่วนราชการ และกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอบางปะอิน ให้การต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตชุมชนคนลุ่มน้ำ ภายใต้งาน ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ จากอำเภอบางซ้ายถึงบ้านแม่ กลางลำน้ำเจ้าพระยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนางสมทรงพันธ์เจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นายก และสมาชิกสมาคมเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ เข้าร่วมพิธี โดยมีนายสุรวุฒิหงส์ทอง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ ณ ศาลาอเนกประสงค์ วัดท่าการร้อง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการรับมอบครุภัณฑ์จากสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ภายใต้โครงการจิตอาสาเพื่อการพัฒนาลำน้ำกับชีวิต บนวิถีแห่งความพอเพียง เพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนายประยุทธ์นินวงศ์ผู้อำนวยการวิทยาการอาชีพเสนา เป็นผู้กล่าวรายงาน และส่งมอบเรือเก็บผักตบชวาแบบอัดก้อน และเรือเก็บผักตบชวาแบบสายพานลำเลียง จำนวน 3 ชุด 6 ลำ ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียน จำนวน 1 ชุด 2 ลำ และองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้ จำนวน 2 ชุด 4 ลำ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการแถลงข่าวการแข่งขันเทเบิลเทนนิส และพิธีเปิดการแข่งขันรายการอยุธยาเทเบิลเทนนิสแชมเปี้ยนชิพ 2020 พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุทัย นายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย เลขาธิการสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค และเจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมงานแถลงข่าวและพิธีเปิดการแข่งขัน โดยมีนายวิรัตแข่งขัน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวรายงาน ที่เดอะฮอลล์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น 2 อยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เดินทางเป็นประธานเปิดงานดนตรีในสวนซิมโฟนีศรีอยุธยา ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal พร้อมด้วยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชน ที่หลั่งไหลมาเที่ยวชมดนตรีเข้าร่วมงานในครั้งนี้ ที่ลานหลังวัดมหาธาตุ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์ ภาตานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้การต้อนรับนายเริงศักดิ์ทองสม ผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบการขนส่งและจราจร สำนักงานนโยบายแผนการขนส่งและจราจร เป็นประธานเปิดการสัมมนาเวทีรับฟังความคิดเห็นชาวอยุธยา พัฒนา TOD พลิกโฉมเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเมืองมรดกโลก ณ ห้องประชุมเอสเปรสโซ่ โรงแรมเดอะคาวาริรีสอร์ท นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระครูปลัดสราวุธปัญญาวุโส เลขานุการเจ้าคณะอำเภอผักไห่ พระครูอุดมปิยธรรม เจ้าคณะตำบลอมฤต เจ้าอาวาสวัดนาโคก พร้อมด้วยนายรณชัยพุ่มเจริญ นายอำเภอผักไห่ ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้แทนจากมูลนิธิพุทธมหาเมตตา ผู้แทนจากสาธารณสุขอำเภอผักไห่ ได้จัดกิจกรรมออกเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบเครื่องอุปโภค บริโภค ให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และคนพิการ ในพื้นที่อำเภอผักไห่ จำนวน 10 หลังคาเรือน ในศาสนกิจงานด้านสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนาโคก อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสาวนุชนาถ ประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับคณะสงฆ์โดยพระครูสิทธิสรคุณ เจ้าอาวาสวัดตะโก พร้อมด้วยนางสาวนฤมลพงษ์สุภาพ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอำเภอภาชี ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมมอบเครื่องอุปโภค บริโภค แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการ ในเขตตำบลดอนย่านาง และตำบลไผ่ล้อม อำเภอภาชี ในศาสนกิจงานด้านสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน 17 ครัวเรือน ที่วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสรัญพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานตรวจเยี่ยมการกำจัดผักตบชวา เพื่อเตรียมการรองรับพื้นที่น้ำหลากในพื้นที่อำเภอบางไทรและอำเภอบางปะหัน โดยมีนายเฉลิมชัยสาบัว ในอำเภอบางไทร ร้อยตำรวจตรีหญิงสายสุนียามานันท์ในอำเภอบางปะหัน นายธนกรตันติกุล ผู้อำนวยการโครงการชลประทาน นายสกรินทร์อินทรสถิต โยธาธิการและผังเมืองจังหวัด นายนิพนธ์เทียนประยูร หัวหน้างานอำนวยการและวางแผน เจ้าท่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงาน ที่บริเวณริมแม่น้ำวัดช้างน้อย อำเภอบางไทร และอำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นางสรัญพัฒน์ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่อำเภอบางปะหันจำนวน2ครอบครัว พร้อมด้วยนางนวลจันทร์แย้มศรีประธานสมาคมแม่บ้านมหาดไทยประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี